สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จับเทียบเหมือนกันไปไหม ชาวเน็ตเทียบช็อตต่อช็อตเสื้อผ้าของใช้แตงโมกระติกเหมือนกันเป๊ะ หลายคนยังสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา แม้จะฟังคำแถลงของผู้จัดการส่วนตัวกระติกกันไปแล้ว แต่หลายคนก็พูดตรงกันว่ายิ่งฟังก็ยิ่งสงสัย ต่างวิพากษ์วิจารณ์ผู้จัดการจำนวนมาก ในขณะที่ทางด้านทนายเดชากิติวิทยานันท์บอกว่าสามารถพูดได้ไม่ต้องกลัวฟ้อง เพราะเป็นการแถลงแบบสาธารณะ แต่ในวันนี้เราจะพาไปส่องภาพระหว่างแตงโมกับกระติก ที่ชาวเน็ตนำภาพเดี่ยวของทั้งคู่มาเทียบกันแบบช็อตต่อช็อต สังเกตชุดของพวกเขาที่เหมือนกันเป๊ะแถมมีรองเท้าและแว่นตาด้วย ที่กระติกใส่ก็เหมือนว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่แตงโมเคยใส่ แสดงว่านำเสื้อผ้าแตงโมมาใส่ต่อหรือไม่ ทำให้สงสัยกันต่อว่าต้องสนิทกันขนาดไหน หรือเป็นที่ยืมใส่ต่อกันหรือเปล่า ชุดที่กระติกใส่ไปให้ปากคำวันแรกก็เป็นชุดที่แตงโมใส่มานานแล้ว พีคสุดที่ของใช้อย่างแว่นตาที่กระติกใส่วันแถลงข่าว เหมือนเป็นแว่นที่แตงโมใส่ถ่ายรูปบนเรือวันที่เกิดเหตุ แต่ก็อาจจะซื้อเหมือนกันก็ได้ หรือแตงโมยืมกระติกไปใส่หรือเปล่า ทั้งนี้แฮชแท็กกระติกพุ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยอันดับหนึ่งอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ